คือนางแต่งกลิ่นเหมือนมาก เหมือนจนขนลุกอ่ะ เป็นเมนูที่ยืนหนึ่งของฉัน
อืม อร่อย
อร่อยเนาะ
พอดีละ
เพลิน แกอยากของหวานแกขนมปังได้ดีเลย สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Eat Around With Bryan ในสตูดิโอบางกรวย ย่านบางกรวยไทรน้อยอีกแล้วนะฮะ คือมันเกิดเหตุการณ์ว่าวันนี้เทศกาลกินเจเว้ย เรากะจะไปถ่าย vlog ตรงตลาดน้อย ก็ผิดแผนเพราะปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิด สถานการณ์น้ำสถานการณ์น้ำท่วมก็แบบร้านเปิดน้อยมากเงียบเหงาไม่เหมือนปีนี้เลย ส่วนร้านที่จะแนะนำวันนี้ชื่อร้านว่านะ หรูยี่ อาหารหรูยี่สุกี้เจ หรือบางทีใช้ว่าอยู่อีอาหารเจสักอย่างตรงบริเวณซอยพระยาสิงหเสนีจะไม่ผิดนะอยู่ตรง เอ็ม อาร์ ที หัวลำโพงทางออกสามเนี่ยแกขายอาหารเจทั้งปีและอาหารเจแกอร่อยมากคือรู้จักจากเพื่อนคนหนึ่งที่อดีตเนี่ยเป็นตี๋เยาวราชปัจจุบันเพื่อนเป็นอาแปะอยู่ ยู เอส เอ ไปแล้ว ในเพื่อนนำเป็นสิบปีละก็กินมาตลอดทีเนี้ยวันนี้ว่าจะไปกินปรากฏสิ่งที่เกิดขึ้นคือด้วยสถานการณ์โควิดเขาไม่เปิดให้นั่งกินในร้านอา fail หนึ่งปรากฏบอกว่าคิวยาวมากต้องรอประมาณ สองสาม ชั่วโมง ก็เลยแบบโอเคไปเดินตลาดน้อยก่อน วันนี้ก็เลยอ่ะเอาของกินมาเสร็จปุ๊บด้วยความที่สั่งเยอะก็เลยบอกซิดก็กินเจด้วยซิดเจ้าของสตูดิโอเนี่ยกินเจด้วยก็เลยแบบอ่ะซิดเรามากินข้าวกันเถอะคุณผู้ชมดูนี่ แซลมอนซาชิมิเจอ่ะ feeling เหมือนกินบุกแหละพูดตรงๆแต่มันคือความแบบความ create เนี้ยนี่ไม่จบปูอัดก็มีจ้ะ เธอ แบบปูอัดเจอ่ะเหมือนมาก
ดีเลยใช่ไหม
คือนางแต่งกลิ่นเหมือนมากปูอัดเจคือเหมือนแบบเหมือนจนขนลุกอ่ะ คือร้านเขาขายเจตลอดทั้งปีนะเขาไม่เขาไม่แกล้งเราแน่ๆ แต่ปูอัดเหมือนมากอีกอันที่อยู่ในออเดิร์ฟเย็นอันนี้เนาะ ก็คือขาหมูเย็น <laughs> เป็นขาหมูเจเนี่ยเห็นไหมมันจะมีความนะมีความแบบเนื้อแล้วมีเป็นหนังข้างนอกด้วย อันเนี้ย texture ได้เลยข้างนอกกรึบๆตรงกลางคือมีความ เหมือนเนื้อ แต่ว่ามันคือทำจากเต้าหู้อ่ะถัดมาเดี๋ยวขอชิมนี้ก่อนก็คือซื้อมาฝากซิรู้ว่าซิเป็นคนชอบของแบบว่ารสจัดเนาะสิ่งนี้คือลาบเป็ดเจฮะแต่ว่ายังไม่ได้ใส่เป็ดทั้งหมดเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนั้นก็อ่ะซิลองชิมหลังกล้องไปพร้อมกันเลย นะคืออาจจะดูหลงเหลงซื้อไม่ใช่เพราะไม่อยากใส่เป็ดทีเดียวไม่งั้นเดี๋ยวเป็ดมันนิ่มไปหมดไง ลาบเป็ดเจนะฮะอยู่ในนี้นะเป็นช้อนเหมือนเขาใส่เป็นเหมือนคล้ายๆแบบผักชีใบเลื่อยผักชีฝรั่งเนาะ
อืม
คือเข้าใจไหมหน้าตาเหมือนยำแต่ในน้ำยำนั้นน่ะมันมีความข้าวคั่ว
อืม
อยู่ในน้ำ
อร่อยมาก คนชอบกินแบบ
คือซื้อมาฝากซิไม่รู้น้ำเป็นคนชอบกินพวกส้มตำลาบยำอย่างเงี้ย
ใช่พวกของแซ่บๆอุ๊ยแต่คือตอนแรกเห็นหน้าคิดว่าจะแบบ
เฉยๆคือเปรี้ยวคือเขาไม่ได้ทำเผ็ดเว้ยเขาทำเปรี้ยวกำลังดีคือออกออกเปรี้ยวนำแต่ไม่ได้เปรี้ยวเปรี้ยวปี๊ดนะเปรี้ยวนำแล้ว
จืดอะไรอย่างเงี้ยไม่เลยอร่อยมาก อืม อืม อืม
ในคำที่เปรี้ยวนำมันมีความข้าวคั่วหอมๆกรุบๆอยู่ด้วยอ่ะ
อืม อร่อยเลยอันเนี้ย
ลาบเป็ดเจถัดมาสิ่งนี้ไม่เคยกินมาก่อนคือฉู่ฉี่ปลาเจฮะ คือเขาเคยบางคนเป็นนางก็จะมีเนื้อปลาเจเนาะไปทอดแล้วก็นางก็ทำแกงฉู่ฉี่ขึ้นมาเนาะเดี๋ยวจะลองชิมนะฮะ มาซิชิมไปพร้อมๆกันฮะ ชิมไปพร้อมๆกันนะฮะนี่คือ ฉู่ฉี่ปลาเจนะฮะราดน้ำฉู่ฉี่อะ ฉู่ฉี่รสจัดว่ะ
อืม
เผ็ดเผ็ดร้อนเข้ามาเลยอะ
อืมเข้มข้น
อืม ฉู่ฉี่บางเจ้าจะหวานนำนะแต่เจ้าเนี้ยคือเข้มข้นเผ็ดเครื่องแกงอ่ะ
อืม
ส่วน ปลาเจเนื้อก็แน่นๆดีเนาะ
อืม
ถัดมา เป็นเมนูโปรดของฉันตลอดกาลคือข้าวแกงกะหรี่แฮมเขาเรียกแกงกะหรี่แฮมนะแต่เขาเรียกแกงกะหรี่ทงคัตสึเจเพราะว่า เดี๋ยวจะให้ดูในกล้อง เนี่ย เหมือนทงคัตสึไหมอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะเนี่ย นางมาอย่างเงี้ยแล้วก็ข้าวแกงกะหรี่ของนางอาจจะไม่ใช่แกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะมีความแบบแกงกะหรี่ไทยปนแกงกะหรี่จีนอะน้ำจะเหลืองๆแล้วก็มีแครอทมันฝรั่งถั่วลันเตาข้าวโพดอะไรเงี้ย เป็นเมนูที่แบบ แล้วเหมือนจะมีแบบเป็นเนื้อเจในนี้ด้วยเป็นเมนูที่ยืนหนึ่งของฉันเดี๋ยวให้ซิดชิมว่าซิดชอบหรือเปล่าฉันรสมันกินง่ายแบบรสแบบเด็กชอบกินติดหวานหน่อยๆอ่ะ ลองชิมดูไม่ได้กินหลายปีแล้ว นี่นะข้าวแกงกะหรี่แฮมหรือแกงกะหรี่ทงคัตสึเจในมุมมองฉันนะ อืม คือตัวทงคัตสึเจมันแบบเย็นแล้วมันเลยไม่กรอบ แต่ตัวแต่ตัวน้ำแกงกะหรี่จะ
อืม
หวานหวานกินง่ายอ่ะ
อร่อย
แล้วไม่กินผงกะหรี่เนาะ อืม
อืมที่จริงชอบแบบรสชาติแบบเหมือนเหมือนผัดผงกะหรี่อะไรแบบเนี้ยอร่อย
เหมือนผัดผงกะหรี่ให้แล้วเหมือนผงกะหรี่ให้
อุ๊ยอร่อยเลย
มีความครีมครีมกินง่ายอ่ะ
ใช่ใช่อร่อย
ร้านนี้คือรู้จักมาเป็นสิบปีแล้วอะแล้วขายเจทั้งปีอะไม่คิดว่าไม่ต้องคิดว่าเป็นเจอะคิดว่าเป็นอาหารที่อร่อยอย่างหนึ่งเลยอะ
อืมอร่อยจริง อืม ใช่ใช่อร่อยเลยค่ะ
ก็คือเรากินได้เลย มีอย่างหนึ่งสองเจ้าเชื่อว่าทุกคนที่เป็นสายจีนต้องชอบคือหมี่ผัดผักกระเฉด แล้วถ้าเป็นช่วงเจอะ หมี่ผัดกระเฉดขายเยอะมาก แต่เจ้าไหนจะทำอร่อยอะไม่ใช่เรื่องง่ายหมี่ผัดผักกระเฉดอะคุมไฟต้องเป็นผัดแล้วต้องไม่แห้งเกินไปไม่มันเกินไปทีนี้ในตลาดน้อยซื้อมาสองเจ้าเจ้าแรกนะฮะก็คือถาวรราดหน้าถ้าใครเคยดูคลิปตลาดน้อยของไบอันแล้วที่ว่าตอนนั้นไปถ่ายปุ๊บมีผัดกระเฉดหมดเหลือแต่ราดหน้าก็อร่อย ทีเนี้ย เราขอชิมหมี่ผัดผักกระเฉดของเจ้าถาวรกันเดี๋ยวซิดชิมไปพร้อมๆกันแล้วเราก็มา คอมเมนต์พร้อมๆกัน
อันนี้เปิดประสบการณ์มากเพราะว่าไม่เคยกินมีอะไร
ซึ่งมีผักกระเฉดอีกอันหนึ่งนะที่แน่ๆอีกอันหนึ่งคือว่า ผักกระเฉดต้องคัดแต่อ่อนๆถ้าไม่อ่อนกินแล้วแข็งเหนียวก็จะไม่อร่อย
อืม
อืม แล้วใส่พริกขี้หนูนิดๆอะไรเงี้ยนะ นี่คือของร้านถาวรราดหน้านะฮะเป็นร้านที่ไบอันกินประจำ คุณว่าเป็นไง
อืม อร่อย
อร่อยเนาะ
อืมอร่อย
คือหอมกระทะ
อืมใช่ไม่มันเกินไปแต่ไม่แห้ง
ไม่ไม่ ไม่มาเกินไปไม่ ไม่แห้งแล้วก็ไม่แฉะด้วย
อืมรสชาติกำลังดีเลย
มาชิมอีกเจ้าเจ้านี้ชื่อเจ้าว่าจิ๋วอิ่มอร่อยเจซึ่งของนางจะอยู่ในหลืบหลืบมากคือเห็นนางทุกคนแต่ไม่ได้กินเพราะว่าร้านนางจะอยู่หลืบหลืบเข้าไปอีกซึ่งแบบว่าเรามักจะเดินผ่านแต่เราอิ่มแล้วอะก็เลยไม่ได้กินของนางแต่เรามีเซนส์ว่าของนางต้องอร่อย วันนี้ก็เลยอ่ะ ได้เลิกนะซื้อของเจ๊จิ๋วมาเนาะซึ่งของเจ๊จิ๋วเจ๊จิ๋วว่าเจ๊จิ๋วผัดอะเจ๊จิ๋วไม่ได้ใส่น้ำมันเจ๊จิ๋วผัดด้วยน้ำเว้ยเจ๊จิ๋วอยู่นี่นะฮะในหมุในช้อนอะคำใหญ่หนึ่ง สุดมากอ่ะ
จริงๆเจ๊จิ๋วก็อร่อยแต่ว่าให้ร้านแรก
เออคิดเหมือนกันว่า
ร้านแรกมันรสชาติแบบมันจัดกว่าแบบ
อืม
อร่อยกว่า
คิดเหมือนกันว่าเจ๊จิ๋วอะ
แต่เจ๊จิ๋วก็คืออ่ะโอเคนะใช่ใช่
เจ๊จิ๋วอะผัดอร่อยแต่ว่าต้องบอกคนที่ชอบรสอ่อนๆหน่อยไม่ได้จืดนะแต่รสเขาจะอ่อนรสเขาจะไม่ได้แบบ
อ่าใช่ใช่ ร้านแรกจะแบบจัดจ้านกว่า
ร้านแรกรสจัดกว่าและอีกอันหนึ่งที่สังเกตนะถาวรอะเหมือนกลิ่นกระทะมากว่า
อืม อันนี้จริง
ถาวรคือกลิ่นกระทะมากว่าแต่เจ๊จิ๋วอร่อยไหมเจ๊จิ๋วอะอร่อย
อร่อยนะ
เนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปกินของข้าวหลังกล้องก่อนเดี๋ยวมีของหวานเจมานำเสนอกันอีกว่าเป็นยังไงกันบ้างนะขอไปกินแล้วนะทีเนี้ยกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ใหม่แล้วเธอ อันแรกจะแนะนำเนาะสิ่งเนี้ย มันต้องไปต่อคิวนะที่ตลาดน้อยคือตุ๊บตับเหล่าแปะเนาะเราเคยนำเสนอไปแล้วในตลาดน้อยเนาะ ก็ชิ้นละสี่สิบบาทห่อละห้าชิ้นคือห่อละสองร้อย แต่ว่าเธอต้องมั่นใจว่าของเขาเนี่ยคือใหม่สดแน่นอนเพราะว่าทุบกันสดๆทำกันสดๆตรงนั้นนะการเขาจะแบบเหมือนน้ำตาลที่เคี่ยวแล้วอะห่อถั่วลิสง คือจริงๆตัวน้ำตาลข้างนอกอะซีดคือตอนที่เขาดูนะเขาเอาน้ำตาลกับถั่วลิสงเคี่ยวจนมันเป็นเหมือนแผ่นๆถั่วตัดใช่ปะถ้าเกิดซีดแบบยืดแล้วตัดเป็นชิ้นๆก็คือถั่วตัดแล้วแต่เขาเอาไป
อื
เอาค้อนปอนทุบมาเลยเรียกตุ๊บตับ
ม
ถ้าภาษาใต้เรียกขนมถั่วต่อยเหมือนต่อยถั่วจนมันแบบบี้ละเอียดใช่ปะพอบี้ละเอียดปุ๊บแบบน้ำตาลมันยังคงสภาพเขาก็จะจับมันอะยืดให้เป็นยาวๆพอยืดเป็นยาวๆเสร็จปุ๊บไม่จบเขาเอาถั่วลิสงป่นอะ
อืม
วางบนน้ำตาลแล้วก็ห่อแล้วออกแล้วก็ตัดมาเป็นอย่างนี้
อืมเป็นชั้น
นั่นแหละนี่คือของโปรดฉันมากเธอฉันเป็นคนเหมือนกินขนมโบราณแต่ฉันชอบสิ่งนี้มากแต่เด็กๆแล้ว แล้วเจอตุ๊บตับเหล่าแปะนี่คือแบบยอมอะ ถามคนไม่ค่อยชอบถั่วหนังกล้องเป็นไงมั้ง
อืมอร่อย รสชาติดีเลย
คือน้ำตาลคือหวานถั่วคือ
อืม
ถั่วคือใหม่ๆอ่ะหอม
อืมใช่ใช่
คือคือตุ๊บตับมันเก็บได้ไม่นานหรอกเพราะว่าไม่งั้นมันจะเหม็นหืน
อืมใช่มันยังไม่ไม่กลิ่นอะไรแบบแปลก
ฉันก็เลยซื้อมาหนึ่งชุด ให้ที่ไปฝากคุณแม่ของนางเป็นแม่ของฉันแล้วตอนนี้ที่ฉันยึดไปแล้ว นั่นคือเพราะฉันนึกถึงพ่อแม่ก็ชอบขนมแบบเนี้ย อาจารย์เป็นคนที่ซินซินสายหวานเว้ยมันชอบแบบเนี้ยแต่ต้องยอมรับว่ามันหวาน
อืม
ถ้าคนไม่ชอบกินหวานกินเขาชาจีนอะ ตามสไตล์คนโบราณนึกออกปะ
อืม กำลังพอดีกำลังพอดี
แต่เราเป็นสายหวานเรารู้สึกว่าเพลิน
พอดีละ
นี่มันเพลินมากเพราะ ถั่วหอมและตัวน้ำตาลที่เครื่องไม่ใช่น้ำตาลเลยคือมันมีถั่วอยู่ในน้ำตาลนี้ด้วยไง
<laughs> อืม
มันเลยแบบแล้วน้ำตาลนี้ก็จะมีความแบบ
อืมอร่อย
กัดปุ๊บจะมีความแบบเบาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปเจอเจ้าหนึ่งมาโดนป้ายยามา ให้ดูแบรนด์เนาะ ไม่รู้มองเห็นไหม The Oven Farm เขาว่าขายทั้งปี เป็นขนมปังเจขนมปังเพื่อสุขภาพไม่ใส่นมไม่ใส่เนยไม่ใส่ไข่ไม่ใส่วัตถุกันเสียใช้ไขมันจากน้ำมันรำข้าวไม่มีไขมันทรานส์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคนป่วยคนอะไรเนี่ยก็คือกินได้เนาะเราก็เลยเอ้ยซื้อมาลองช่วงเจดีกว่าเนาะแต่ก่อนอันนี้คือขาไก่แต่ก่อนจะลองขาไก่เราควรจะลองสิ่งที่แบบ ขนมปังคือซื้อมาหลายอย่างมากตรงนี้เอามาแบ่งซิดหนึ่งอย่างคือขนมปังชาเขียวถั่วแดงโฮลวีตแล้วขนมปังเขาอยู่ในตู้เย็นได้มันห้าวันอ่ะคือของสมัย
อืม
เนี่ยคือมันชาเขียวแดงถั่วแดงเต็มเต็มแผ่นเนาะแล้วก็
อืม
แล้วรสชาติ
อืม
คือไม่รู้สึกเป็นของ healthy รู้สึกเป็นของกินง่ายเนาะ
อืมอืม
คือเขา healthy จริงแต่ว่าเรากินง่าย
อืม
ขนมปังก็ไม่หวานมากแต่เขาให้ความหวานธรรมชาติจากถั่วแดงอ่ะเป็นตัวช่วย
อืม
เพราะขนมปังเขาไม่ได้หวานมาก
อืมไม่ค่อยหวาน
แต่ว่าเนื้อสัมผัสว่าดี ขนมเจที่อร่อย เลย
อืม
แกอยากของหวานแกขนมปังได้ดีเลย โกลเด้นฟาร์มนี่
ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นขนมปังที่แบบ
healthy
เออเป็น texture แบบขนมปังปกติเลย
อืมซึ่งกัดดีมีโฮลวีตแล้วมันเนียนเนียนไปเลยอ่ะ
อืมใช่ไม่ได้เป็นแบบเศษ
ไม่ได้หยาบเกินไปอ่ะ มันหนึ่งสายแบบกรุบกรอบมากคือ ขาไก่โฮลวีตรวมรส กินจุกๆมากจ้ะ คงไม่ยินเสียงกรอบเนาะ กรอบจริงเลยจริงอ่ะ
ๆอืม
จะมีความกรุบโฮลวีตข้างในหน่อยๆเนาะ
อืม
อืม ถ้าขาไก่ก็ดีนะ แต่ที่อยากนำเสนอที่สุด มันคือ คุกกี้ข้าวกล้องหอมมะลิอินทรีย์รสชาเขียว
อืม
อยากให้ชิมมากเพราะฉัน
ชื่ออลังการมาก
ในข้าวกล้องหอมมะลิทำเป็นแป้ง ไม่ได้ใช้แป้งปกติไม่ใช่แป้งไม่ได้ใช้แป้งปกติอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ซิลองชิมเพราะฉันชิมมาแล้วฉันแบบฉันชอบสิ่งนี้มาก เป็นไง
อืม
คือต้องบอกก่อนว่าซิอาจจะชอบหวานกว่านี้
อืมใช่แต่ texture ดีมากเลยอ่ะ
แต่นี้มันคนไม่ นี่มันคนไม่ชอบกินหวานฉันรู้สึกว่ากินปุ๊บนะ
หอมชาเขียว
ชาเขียวชัดเข้ม
อืมชาเขียวชัดจริง
แล้วเนื่องจากมันใช้แป้งข้าวกล้องหอมมะลิอินทรีย์ไม่รู้เขาทำยังไงอ่ะคุกกี้เป็นแป้งที่เบามากเข้าปุ๊บนะแป้งมันเหมือนแบบ
อืม
มันเหมือนแค่พร้อมจะสลายตัวแล้วก็หายไปเลยอ่ะ เหมือนผสมผงชาเขียวด้วยอ่ะ
อืม
ก็อร่อยมากแต่ที่ชอบหวานกว่านี้
อืมแบบทางนี้ชอบหวานกว่านี้
ก็เลยรู้สึกว่า The Oven Farm เนี่ยนะ คนที่ไม่ชอบขนมหวานมากจะชอบ
อืม
และในความ healthy texture รสชาติอะ
texture มันดีเลยอะ
ดีเลยดีมาก เนาะ ก็จบ vlog ที่ดูไม่ค่อยเป็นเวลาอะไรก็ชื่อว่านะ ถึงกินเจปีนี้จะเงียบเหงาแต่เราก็จะไม่หยุดกิน แล้วเราก็จะคัดเลือกของอร่อย คำว่าเราจะนำเสนอนี้คือคนไม่กินเราก็ไม่ว่าแต่คนบางคนที่ไม่กินบอกว่ามันไม่อร่อยอ่ะก็แล้วแต่ลิ้นคนแต่รู้สึกว่า ถ้าคุณหาของเจที่มันอร่อยได้ คุณจะรู้สึกเหมือนเราสองคน
อืม
ว่าที่วันนี้ที่เรานำเสนอหรือป้ายยาคุณมา มันคือของเจที่อร่อยหมด
แต่อร่อยหมดทุกอย่างจริง
และบางอย่างอย่างที่บอกอย่างร้านไอ้หรูยี่อ่ะฉันพูดเลยนะว่าฉันสามารถกินในวันปกติก็ได้ คือดีจริงๆนะครับขอบคุณซิดหลังกล้องด้วยนะฮะสำหรับการเอื้อเฟื้อสถานที่สตูดิโอย่านบางกรวยไทรน้อยอีกแล้วนะในการเนี่ย ชวนกันมากินข้าวแล้วก็ เล่าเรื่องเมาท์มอยกินเจของปีนี้ที่อาจจะดูแบบไม่ได้ไปเดินตลาดเพราะมันมีความผิดแผนหลายๆอย่างเนาะมันจะดู
ๆเออจริงๆก็ซื้อกลับมาทานที่บ้านก็ก็ดีเหมือนกันช่วงนี
ก็ก็เหมือน้ชี้ชี้ให้ชี้ให้เห็นช่องว่ามันมีอีกหลายๆร้านที่บางคนยังไม่รู้จัก อาจจะลืมอาจจะลำบากโอเคหัวลำโพงเยาวราชถ้าใครอยู่ใกล้ก็ไปซื้อได้ใครคิดว่าไกลไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรฮะแต่เราแค่มา แนะนำเฉยๆนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝาก Eat Around Bryan ทุกช่องทางครับ Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Instagram ครับครั้งหน้า อาทิตย์หน้ากลับสู่วีคปกติแล้วกลับไปกินข้าวปกติเอาอาหารคาวอะไรมานำเสนอติดตามด้วยไปก่อนนะครับสวัสดีครับ